วาง IC นะครับวันนี้มา วาง IC Wi-Fi นะครับของ Samsung นะครับรุ่นคอ2นะครับ โอ้โหมันยุ่งยากเหลือเกินนะครับวันนี้กับกล้องตัวนี้เนาะ อยากจะให้เห็นกันให้ชัดๆนะครับ ต้องหามุมนะครับต้องหามุมที่วางแล้วง่ายที่สุดนะครับวางแล้วง่ายที่สุดสำหรับ การวาง โอเคมุมนี้ง่ายสุดละ เราใช้แหนบเพื่อประคองไว้นะครับเพื่อให้มันติดนิดนึงนะครับ เมื่อมันติดในลักษณะนี้แล้วนะครับก็ใส่น้ำยาฟักลงไปนะครับ แล้วก็ใช้การ ทักษะในการเป่าวนนะครับเป่าวน นะครับเดี๋ยวมันก็จะดูด ไปเองนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะดูดลงไปเอง เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับการวาง IC มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลองเอาไปนำเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับการวาง IC เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือว่า เป่าให้มัน ติด สักนิดก่อนนะครับเมื่อมันติดสักนิดแล้วนะครับก็เอาน้ำยาฟักลงไปนะครับแล้วเราก็ ใช้ทักษะในการเป่าวนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องตัวนี้จะเปิดติดไหมนะครับ ใส่ IC Wi-Fi ไปแล้วนะครับ เบื้องต้นจากการเช็คก็ IC Wi-Fi เสียนะครับทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับเรายกออกมาแล้วเรา มาเปลี่ยนตัวใหม่ใส่ลงไป หลังจากการวางเสร็จนะครับแนะนำให้ล้างอุปกรณ์เลยนะครับ ล้างไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้น้ำยาฟักมันแข็งตัว นะครับและมันจะเอาออกยากนะครับ ล้างไปเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าบอร์ดมันจะดับ หรือมีผลกระทบนะครับใช้น้ำยาทินเนอร์ นะครับทินเนอร์ ผสม solvent ก็ได้นะครับใครจะผสม solvent ก็ได้ก็ผสมกันไป นะครับนี่ที่เราเปลี่ยนตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามา test ดูกัน มา ตึ๊ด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  ถ้าไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้แนะนำให้ นะครับมาวัดไฟใหม่รื้อใหม่นะครับรื้อใหม่ แต่ตอนนี้ที่ทำให้ดูนะครับเป็นการทำแบบว่าการวาง IC นะครับการวาง IC นะครับเทคนิคการวาง IC เนาะ การวาง IC ง่ายๆนะครับ วาง IC แบบง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน ติดไม่ติดติดไม่ติดเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ Wi-Fi จะเปิดได้หรือไม่ นะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามัน จะใช้ได้หรือไม่นะครับวันนี้พอดีมี กล้องอยู่ตัวเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะ ถ่ายทำยากนิดนึง นะครับนี่เรามาชมกัน เปิดติดนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาตัวอื่นมาเปลี่ยนเนาะ ไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะเห็นไหมครับ Wi-Fi ดีดกลับนะครับ เราต้องหาตัวอื่นมาเปลี่ยนนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็หลักๆก็คือ การวาง IC เนาะการวาง IC ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ